สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะวาดอะไรดีมีน้องแนะนำมานะครับว่าอยากได้การ์ตูนนักฟุตบอลนะครับ เราก็จะวาดเป็นนักฟุตบอลนะครับ วาดหัวเป็นตัว U แต่ว่าอันนี้จะหันออกข้างนิดนึงนะครับ ทรงผมก็ผมสั้นๆนะครับ ลูกตา ลูกตานะครับ ก็เอียงๆมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับ จมูก ปาก หูอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ทรงผมนะครับ นักฟุตบอลเราจะวาดให้ผมสั้นๆเนาะ เสร็จแล้วก็วาดเป็นท่ายังไงดี เป็นลำตัวนะครับ วาดแขนข้างนี้ก่อน เพราะว่าแขนข้างนี้มันอยู่หน้าสุดนะครับ แล้วก็เป็นลำตัว แล้วก็มีแขนข้างนี้โผล่ออกมา คอเสื้อนะครับ ทำท่าเลี้ยงบอลนะครับ เลี้ยงลูกบอล ก็จะเป็นกางเกงนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ขา รองเท้านะครับ ใส่ถุงเท้าถึงหัวเข่าเลย รองเท้าแล้วก็ใส่ถุงเท้าถึงหัวเข่านะครับ มีลูกฟุตบอลด้วยนะครับกำลังเลี้ยงฟุตบอล ลายของลูกฟุตบอลนะครับ มี ดอกห้าเหลี่ยมนะครับ ใส่หมายเลขด้วยเบอร์10ไปเลยนะครับ นี่ ใส่แถบให้กับเสื้อด้วย เสร็จแล้วนะครับสำหรับภาพนักฟุตบอลนะครับ อาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับ สำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นอะไรเดี๋ยว มารอดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่เพิ่งมาติดตามช่องนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ